มันบ่แม่นบ่ย่านหยังดอกแต่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปเนาะปัญหามันก็มีไว้แก้ อืม ทุกคนพร้อม ผมพร้อมลูกน้องเขาก็พร้อม เขาก็แสดงได้คือเก่าแล้วก็เต็มที่คือเก่าทุกอย่างมื้อแลงหน้าเวทีเขาสิบ่เว้าฮอดเลย สิบ่เว้าฮอดว่ามันเกิดหยังขึ้นเลยถือว่ามันผ่านไปแล้ว นะครับพี่น้องมาโหลดอยู่กินซาลังสีเด้อครับมาหลายๆแล้วก็มื้ออื่นอยู่บอวิน วัดโปงเยี่ยงก็ลูก วัดโปงสะเก็ดบ่บอวินนะครับมื้อฮื้อวันที่แปดอยู่อ้อมใหญ่ตลาดพันล้าน มาออนทั่วหลอมนี่คนก็หลาย ผิดปกติเลยหลายสู่สนาม
หลายครับ สนาม
หลายตั้งแต่หัวเว้นเลย
คนหลายมือขึ้นเนี่ยคนน่ะสิประมาณ สามสี่ พันนะครับ พระประแดงซึ่งคันวันอาทิตย์ปกติโดยปกติแล้วสนามนั้นหมู่ผมกะ ให้ว่าคันเมิดม้าเนี่ยหมานคักยี่หลีเนี่ยสิอยู่ สองพัน กว่าเนี่ยอันผมเป็นคนเว้าตามความจริงเนาะ คนเท่าใดกับว่าเท่านั้นจังมือพัทยานี่ก็หลายแห้งกับฝนครึ้มซ้ำมือพัทยาเนี่ยหังเป็นแต่บ่ได้เหรียญแต่กับบ่มีฝน มือพัทยาเนี่ยคนกับ สี่พัน บวกนะก็ถือว่าหลายแล้วก็พันท่อง พันท่อง อ่าพันท่องเขาได้คนประมาณห้าพันนะครับ ซึ่งปกติสนามมูเนี่ย มันได้หลายอีหลีนี่ก็สิอยู่วัง สองพัน สองพัน กว่า อันนี้ก็ได้คนสู่สนาม ซอยอันก็บ่สำบายดีบ่แม่นครับคุณแอนก็ไข่มื้อคืนก็โทร เปิดกล้องจนว่าผมกลับฮอดบ้านแล้วจังว่างเนาะก็บ่ได้นอนกันตีสี่ตีห้าเมื่อคืนนี่ก็ได้ เราก็เป็นห่วง สิล่ะพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเนาะ คันบ่หาก็บ่ได้อาชีพแต่ละอาชีพหาละคนเห็นแต่ความสวยงามเห็นแต่ยามใดก็คิดว่ามันดีมันง่ายมันดีงาม มันบ่มีหยังได้มาฟรีๆหรอก สู้กับคนแล้วบ่แล้วสู้กับธรรมชาตินี่เป็นเรื่องที่ คนมันลื่นมันสิเก่งเกินกว่าธรรมชาติบ่ได้ สู้กับคนนี่ยังว่ามีมือดีมือบ่ดีเลย สู้กับคนสู้กับความรู้สึกนี่สู้กับการทำงานแต่สู้กับธรรมชาตินี่คันมันมามันมาเนี่ยมันเป็นจังซี่ล่ะ ก็ต้องยอมมัน นะครับ เฮาก็ต้องยอมมันเฮาสิไปลื่นสิไปเก่งเหนือเหนือธรรมชาติฝืนธรรมชาติมันฝืนบ่ได้มันแม่นอีหลีเด้ ขอบคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้บริหารหลายๆวงส่งข่าวถามข่าวพ่อเอก็โทรมาตั้งแต่ เกิดเหตุเลย ผมกับชุลมุนอยู่ผมกับถิ่มโทรศัพท์ไปถึงรถ เปิดกล้องคุณแอนไปหั่นแล้วผมก็ลงมาเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์ พอวิรพงศ์พอ แม่นกน้อยนะครับขอบคุณพอเอเฮียหน่อย บอดโนดพี่หมอกรวินน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ส่งข้อความมาน้องนกพงศกร ส่งข้อความมาตั้งแต่มื้อคืนเลยนะครับตั้งแต่หูข่าวมันธรรมดาหมอลำบ่หลับบ่นอนเนาะค่ะ น้องใส่ชีวิตกลางคืนกันกะสิเกิดเงียงขึ้นกะสิทันเหตุการณ์ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมครับ หาละคนเพิ่นก็กูด้วยความห่วงใยเนาะกับบอกบายผ้าบายเจ้าโอ้ยบอกเรื่องบายผ้าผมมันขอบพังเราเหมือนทุกประตูทุกทิศทุกทางพุ่นล่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันฝืนหยังฝืนธรรมชาติบ่ได้ดอก นะครับ ชีวิตมันต้องดำเนินไป อีหยังสิเกิดไงมันเกิด คันเฮายัน มันบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างเอ่อความเสี่ยงลักษณะจังซี่มันก็ก็ได้แค่ยอมรับแล้วก็แก้ไป ลงทุนมันก็มีความเสี่ยงธรรมดา นะครับ ขันเสียมันโรยโดยกลีบกุหลาบไปซะทุกอย่างเลยว่า มือนี้เฮา โชคบ่ดีมือใหม่เฮาก็เริ่มต้นใหม่หาใหม่ มันบ่มีผู้ใดอยากให้เป็นอยากให้เกิดเสียเงินเสียทอง ก็ยังว่านั่นเด้ ว่าแต่คนบ่เป็นหยังว่าแต่คนอยู่ดีมีแฮง นะครับไฟก็เอาขึ้นเต็มคือเก่าครับสร้างนัดเพิ่นก็หามา หามาเพิ่มหามาเปลี่ยนให้ ครับ